สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนะคะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่ฟังชื่อแล้วอาจจะรู้สึกขนลุกนิดๆนะคะ หลุมดำค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นปีศาจร้ายในอวกาศที่คอยดูดกลืนทุกอย่าง แต่ว่ามันคืออะไรกันแน่ น่ากลัวจริงไหม วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ จากข้อมูลที่เรามีอยู่
ครับผมก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากครับ
เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ จากข้อมูลที่เราหามาเนี่ย หลุมดำมันคือบริเวณในอวกาศที่แบบว่าแรงโน้มถ่วงมันเข้มข้นมากๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เข้มข้นชนิดที่ว่าไม่มีอะไรหนีออกมาได้เลย
แม้แต่แสงเหรอคะ
แม้แต่แสงครับ ซึ่งเร็วที่สุดแล้วก็ยังหนีออกมาได้
โห ฟังดูน่าทึ่งปนน่ากลัวนะคะ แล้วไอ้ตรงที่ว่าหนีไม่ได้เนี่ย มันมีขอบเขตอะไรไหมคะ
มีครับ จุดสำคัญเลยคือสิ่งที่เรียกว่าขอบฟ้าเหตุการณ์ หรือ Event Horizon ครับ
ขอบฟ้าเหตุการณ์
ครับ ต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่พื้นผิวแข็งๆนะครับ แต่มันเหมือนเป็นเส้นแบ่งเขตแดนที่มองไม่เห็นมากกว่า เป็นจุดที่ไม่หวนกลับ
ไม่หวนกลับ หมายความว่าไงคะ
คือถ้ามีอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นดาวเคราะห์ ฝุ่น หรือแม้แต่แสง ผ่านเส้นนี้เข้าไปแล้วเนี่ยก็จะถูกดูดเข้าไปอย่างเดียวเลยครับ ไม่มีทางย้อนกลับออกมาได้อีก
อ๋อ เหมือนเป็นประตูวันเวเลยนะคะ เข้าได้อย่างเดียว
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วทั้งหมดก็จะถูกดึงไปสู่จุดศูนย์กลางที่เรียกว่า singularity ซึ่งตามทฤษฎีแล้วเนี่ย มันคือจุดที่เล็กมากๆ แต่มีความหนาแน่นเป็นอนันต์
ความหนาแน่นเป็นอนันต์ ฟังดูสุดขั้วมากเลย แล้วอะไรที่มันทรงพลังขนาดสร้างของแบบนี้ขึ้นมาได้คะ มันเกิดจากอะไรคะเนี่ย
ครับ มันมีที่มาหลักๆ ที่เรารู้จักกันดีอยู่ 2 แบบครับ แบบแรกเนี่ยคือ หลุมดำดาวฤกษ์
Stellar black holes
มาจากดาวเหรอครับ
ใช่ครับ เกิดจากดาวฤกษ์ที่มวลสูงมากๆ คือต้องมีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ของเรา อย่างน้อยๆ ก็ 3 เท่าขึ้นไป พอช่วงท้ายๆชีวิตมันนะครับ ดาวพวกนี้มันหมดเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ที่แกนกลาง
อืม
แรงโน้มถ่วงมหาศาลของดาวเองเนี่ยก็จะเอาชนะแรงดันภายในทำให้แกนกลางมันยุบตัวลงอย่างรุนแรง บึ้ม กลายเป็นหลุมดำไปเลย อ๋อ เป็นเหมือนวาระสุดท้ายของดาวฤกษ์ยักษ์ๆสินะคะ แล้วพวกที่ใหญ่กว่านั้นล่ะคะ อย่างที่เราได้ยินว่าอยู่ใจกลางกาแล็กซี่ อันนั้นมันใหญ่กว่าดาวมากๆเลยนี่คะ
ใช่ครับ อันนั้นคือหลุมดำมวลยิ่งยวด Supermassive Black Holes
ชื่อก็บอกแล้วว่ายิ่งยวด
ครับ อย่างเช่น Sagittarius A star ที่อยู่ใจกลางกาแล็กซีทางช้างเผือกของเราเองนี่แหละครับ พวกนี้คือมวลมหาศาลจริง ๆ อาจจะหลายล้าน หรือบางทีก็หลายบาล้านเท่าของมวลดวงอาทิตย์เลยทีเดียว
โห พันล้านเท่า แล้วพวกนี้เกิดมาได้ยังไงคะ ไม่น่าจะมาจากดาวยักษ์ดวงเดียวได้มั้งคะ
นั่นแหละครับ คือยังเป็นคำถามที่นักวิทยาศาสตร์กำลังถกเถียงและหาคำตอบกันอยู่ มีหลายทฤษฎีครับ อาจจะเกิดจากการยุบตัวโดยตรงของกลุ่มก๊าซขนาดมหึมาตั้งแต่ยุคแรก ๆ ของเอกภพเลย
โอ้โห ย้อนไปไกลขนาดนั้น
หรืออาจจะเกิดจากการรวมตัวกันของหลุมดำขนาดเล็กกว่าจำนวนมากๆ ค่อยๆ สะสมมวลขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ การที่มันอยู่ใจกลางกาแล็กซี่ส่วนใหญ่เนี่ย ก็อาจจะบ่งชี้ว่ามันมีบทบาทต่อการก่อตัวและวิวัฒนาการของกาแล็กซี่ด้วย ไม่ใช่แค่ผลพลอยได้
ฟังดูซับซ้อนแต่น่าทึ่งมากๆเลยค่ะ แต่มีคำถามสำคัญเลยค่ะ ถ้าหลุมดำมันดูดกลืนแม้กระทั่งแสงทำให้เรามองไม่เห็นมันตรงๆ แล้วนักวิทยาศาสตร์รู้ได้ยังไงคะว่ามันมีอยู่จริง ไปเจอได้ยังไง
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือเราตรวจจับมันทางอ้อมเป็นหลัก
ทางอ้อม ยังไงคะ
ก็คือดูจากผลกระทบที่มันมีต่อสิ่งต่างๆ รอบตัวมันครับ เช่น เราอาจจะสังเกตเห็นดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้ๆมันโคจรด้วยความเร็วสูงมากๆ แบบผิดปกติ เหมือนกำลังโคจรรอบอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น แต่มีมวลมหาศาลอยู่ตรงนั้น
อ๋อ เหมือนเห็นพฤติกรรมแปลกๆของเพื่อนบ้าน แล้วก็เดาว่าต้องมีอะไรซ่อนอยู่
ใช่ครับ ใช่ๆหรืออีกวิธีคือการสังเกตจานพอกพูนมวล
จานพอกพูนมวล
ครับ มันคือกลุ่มก๊าซกับฝุ่นจำนวนมากที่ถูกแรงโน้มถ่วงมหาศาลของหลุมดำดึงดูดเข้าไป แล้วก็หมุนวนอยู่รอบๆตัวหลุมดำด้วยความเร็วสูงมาก
แล้วมันช่วยให้เราเห็นได้ยังไงคะ
ๆ คือพอสารพวกนี้มันหมุนวนด้วยความเร็วสูง มันก็จะเสียดสีกันจนเกิดความร้อนมหาศาล ร้อนมากๆจนเปล่งแสงสว่างจ้าออกมา โดยเฉพาะในย่านรังสีพลังงานสูง อย่างเช่น รังสี X ซึ่งเราสามารถใช้กล้องโทรทรรศน์ตรวจจับรังสีพวกนี้ได้
แสดงว่าถึงตัวหลุมดำจะมืดสนิท แต่บริเวณรอบๆมันนี่สว่าง หรือปล่อยสัญญาณออกมาให้เรารู้ได้ เพราะพลังงานที่เกี่ยวข้องมันสูงมาก
ถูกต้องครับ และหลักฐานที่แบบว่าตอกย้ำการมีอยู่จริงและลักษณะของมันได้ชัดเจนที่สุดชิ้นหนึ่ง ก็คือภาพถ่ายเงาของหลุมดำใจกลางกาแล็กซี M87 ที่ทีม Event Horizon Telescope ถ่ายได้เมื่อปี 2019 ไงครับ
อ๋ออ๋อภาพนั้นจำได้ค่ะ เป็นข่าวใหญ่มากเลย เห็นเป็นวงแหวนส้มๆ รอบเงามืดๆ
ใช่ครับ ภาพนั้นแหละครับ มันแสดงให้เห็นโครงสร้างวงแหวนสว่างจากจานพอกพูนมวล ล้อมรอบเงาทรงกลมสีดำ ซึ่งตรงกับสิ่งที่ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ทำนายไว้เลย ถือเป็นการยืนยันเชิงประจักษ์ครั้งสำคัญมาก
สุดยอดเลยค่ะ จากแค่แนวคิดในกระดาษ กลายเป็นสิ่งที่เราพอจะเห็นโครงร่างของมันได้จริง ๆ โอเคค่ะ งั้นสรุปจากที่เราคุยกันวันนี้ หลุมดำเนี่ยจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่สัตว์ประหลาด น่ากลัวอะไรขนาดนั้น แต่เป็นแค่บริเวณที่กฎฟิสิกส์ โดยเฉพาะแรงโน้มถ่วงมันทำงานในรูปแบบที่เข้มข้นมากๆ สุดขั้วไปเลย
ๆ ครับ เกิดจากการยุบตัวของมวลที่เยอะมาก
แล้วถึงเราจะมองไม่เห็นตัวมันตรงๆ แต่เราก็ศึกษามันได้จากอิทธิพลที่มันส่งผลต่อสิ่งรอบข้าง หรือร่องรอยที่มันทิ้งไว้
ใช่ครับ ความเข้าใจของเราเกี่ยวกับหลุมดำนี่ก้าวหน้าไปมากจริง ๆ ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีคำถามใหญ่ ๆ ที่ท้าทายรอคำตอบอยู่นะครับ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่น สสารที่มันตกลงไปหลังขอบฟ้าเหตุการณ์แล้วเนี่ย มันมีสภาพเป็นยังไงกันแน่ ทฤษฎีปัจจุบันบอกว่ามันถูกบีบอัดที่ singularity แต่สภาพจริง ๆ เป็นไง ยังไม่มีใครรู้แน่ชัด หรือเรื่องหลุมดำมวลปานกลาง intermediate mass black holes ที่เรายังไม่ค่อยแน่ใจว่ามันก่อตัวขึ้นมาได้ยังไง อยู่ตรงไหนบ้าง
อืม ยังมีปริศนาอีกเยอะเลยนะคะ
ครับ ยังมีเรื่องให้เราต้องศึกษาค้นคว้ากันต่อไปอีกเยอะเลยครับ
ค่ะ ถึงแม้จะยังมีเรื่องลึกลับ หรือบางมุมอาจจะฟังดูสุดขั้วไปบ้าง แต่การที่เราพยายามทำความเข้าใจปรากฏการณ์อย่างหลุมดำเนี่ย มันก็คือการพยายามทำความเข้าใจกฎพื้นฐานที่ควบคุมเอกภพของเรานี่เองนะคะ ช่วยให้เราเข้าใจเรื่องแรงโน้มถ่วง เรื่องโครงสร้างของอวกาศและเวลาได้ลึกซึ้งขึ้น แล้วสำหรับผู้ฟังเองล่ะคะ มีแง่มุมไหนของหลุมดำที่ยังคงทำให้รู้สึกทึ่ง หรือว่าจุดประกายความสงสัยเป็นพิเศษบ้างไหมคะ ลองเก็บไปคิดต่อกันดูนะคะ
ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเกิดเราหลุดเข้าไปในอวกาศแล้วดันเข้าไปใกล้ ๆ หรือแบบตกลงไปในหลุมดำเลยเนี่ย จะเจออะไรบ้าง ก็เพื่อจะทำความเข้าใจว่า เออ ประสบการณ์มันจะเป็นยังไง ซึ่งมันก็ไม่เหมือนกันอีกขึ้นอยู่กับว่าเจอหลุมดำแบบไหน เอาตอนแรกก่อนเลย พอเริ่มเข้าใกล้เนี่ย สิ่งแรกที่รู้สึกก็คงเป็นแรงดูดมันใช่ไหมครับ แรงโน้มถ่วงมหาศาล
แน่นอนค่ะ แรงโน้มถ่วงมหาศาลนี่คือพื้นฐานเลย แต่ว่ามันมีอะไรที่น่าทึ่งกว่านั้นอีกนะคะ คือสิ่งที่ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์บอกไว้ เขาเรียกว่าการเวลายืดออก หรือ time dilation นะคะ คือเวลาของคนหรืออะไรก็ตามที่กำลังเข้าใกล้หลุมดำเนี่ย มันจะเดินช้าลง ช้าลงมากๆ เมื่อเทียบกับคนข้างนอกที่มองอยู่ไกลๆ
ช้าลง หมายถึงว่าถ้าเรามองจากข้างนอกเข้าไป
ใช่ค่ะ ถ้าเราเป็นผู้สังเกตการณ์อยู่ข้างนอกเนี่ย จะเห็นเหมือนกับว่าสิ่งที่กำลังตกลงไป มันเคลื่อนที่ช้าลงเรื่อยๆ ช้าลงลง จนเหมือนจะหยุดนิ่งเลยนะคะ ที่ตรงขอบฟ้าเหตุการณ์ หรือ Event Horizon
Event Horizon จุดที่แบบไม่มีอะไรหนีออกมาได้ แม้แต่แสง
ถูกต้องค่ะ ตรงนั้นคือจุดที่ไม่หวนกลับแล้ว
อ๋อ น่าสนใจมากครับ แล้วที่บอกว่าประสบการณ์มันต่างกันเนี่ย มันเกี่ยวกับขนาดหลุมดำใช่ไหมครับ ระหว่างแบบดาวฤกษ์ยุบตัวเล็กๆหน่อยกับแบบมวลมหาศาลที่อยู่ใจกลางกาแล็กซี่
ใช่เลยค่ะ ปัจจัยสำคัญคือสิ่งที่เรียกว่าแรง tidal forces คือมันเป็นความแตกต่างของแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อส่วนต่างๆ ของวัตถุ สมมุติว่าเป็นตัวเรานะคะ เท้าเราซึ่งอยู่ใกล้หลุมดำมากกว่าหัวเนี่ย จะโดนดึงแรงกว่าหัวมากๆมากๆเลยค่ะ
อ๋อ เหมือนโดนดึงคนละทิศ
คล้ายๆอย่างนั้นค่ะ ผลคือมันจะยืดวัตถุออก
นี่คือที่มาของคำว่า spaghettification ที่เคยได้ยินมาสินะครับ ที่ว่าถูกยืดเป็นเส้น
ใช่เลยค่ะ spaghettification และที่น่าสนใจมากๆก็คือ ยิ่งหลุมดำมีขนาดเล็ก แรงไทดัลลงขอบฟ้าเหตุการณ์จะยิ่งรุนแรงมากขึ้นไปอีกค่ะ
เอ๊ะจริงเหรอครับ สวนทางกับที่คิดเลย นึกว่าหลุมดำใหญ่จะแรงกว่า
ใช่ค่ะ มันอาจจะฟังดูแปลก แต่เพราะหลุมดำเล็ก ความโค้งของอวกาศมันชันกว่ามาก แรงโน้มถ่วงมันต่างกันอย่างรุนแรงในระยะใกล้
งั้น หมายความว่าถ้าเราโชคร้ายไปเจอหลุมดำมวลดาวฤกษ์ที่มันเล็กกว่าเนี่ย ชะตากรรมจะโหดกว่า
ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าเป็นหลุมดำมวลดาวฤกษ์แรงไทดัลมันจะมหาศาลมาก จนกระบวนการ spaghettification เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นก่อนที่เราจะไปถึงขอบฟ้าเหตุการณ์ด้วยซ้ำนะคะ คือร่างกายเราจะถูกยืดแล้วก็ฉีกออกเป็นอะตอมไปเลยในพริบตาเดียว ไม่ต้องพูดถึงรอดเลยค่ะ
โห ฟังดูสยองมากครับ คือถูกทำลายก่อนถึงจุดที่ไม่มีทางกลับด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ แล้วซากที่เหลือก็จะถูกดูดเข้าไปสู่จุดศูนย์กลาง ที่เรียกว่าความสิ้นสุด หรือ singularity
แล้วถ้าเป็นหลุมดำมวลมหาศาลล่ะครับ แบบ Sagittarius A ที่อยู่ใจกลางทางช้างเผือกเรา อันนี้สถานการณ์จะดีขึ้นไหมครับ
เรียกว่าแตกต่างกันมากดีกว่าค่ะ เพราะมันใหญ่กว่ามหาศาลใช่ไหมคะ ความโค้งของอวกาศตรงขอบฟ้า เหตุการณ์ของหลุมดำพวกนี้มันจะราบเรียบกว่ามากทำให้แรงไทดัลณจุดนั้นนะคะ อาจจะยังไม่แรงพอที่จะฉีกเราเป็นชิ้นๆได้ทันที
อ้าว งั้นก็มีโอกาสข้ามขอบฟ้าเข้าไปได้
ในทางทฤษฎีนะคะ มีความเป็นไปได้ที่เราจะสามารถข้าม Event Horizon เข้าไปได้ โดยที่ยังเป็นตัวเราอยู่ยังไม่โดนยืดเป็นเส้นสปาเกตตีทันที
แต่ก็แค่แป๊บเดียว
ใช่ค่ะ แค่ชั่วขณะ เพราะเมื่อผ่านเข้าไปแล้วเนี่ย ยังไงก็หนีไม่พ้นค่ะ ไม่มีทางย้อนกลับออกมาได้ แรงโน้มถ่วงข้างในมันจะดึงทุกอย่างเข้าสู่ singularity อยู่ดี
มีอีกมุมที่น่าสนใจนะครับ คือถึงแม้คนที่ตกลงไปอาจจะยังพอมองเห็นจักรวาลข้างนอกได้แวบหนึ่ง แต่ไม่มีใครข้างนอกสามารถมองเห็นอะไรข้างในได้อีกแล้ว เพราะแสงก็ออกมาไม่ได้
โห ฟังดูแบบเหมือนหลุดไปอีกมิติเลยนะครับ แต่ว่าเรื่องพวกนี้นักดาราศาสตร์เขารู้ได้ยังไงครับ ในเมื่อเราก็ไม่เคยส่งอะไรเข้าไปใกล้ขนาดนั้นจริง ๆ ใช่ไหมเป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือเราไม่ได้ส่งอะไรเข้าไปตรงๆหรอกค่ะ แต่เราอาศัยการสังเกตการทางอ้อม แล้วก็หลักฐานต่างๆ ที่มันสอดคล้องกับทฤษฎีของไอน์สไตน์ ตัวอย่างชัดๆ เลยก็คือ ภาพถ่ายเงาของหลุมดำ M87 ไงคะ ที่ทีม Event Horizon Telescope เขาถ่ายได้เมื่อปี 2019 อันนั้นคือยืนยันเลยว่า เออ ขอบฟ้าเหตุการณ์มันมีอยู่จริง ลักษณะเป็นแบบนี้นะ
อ๋อ ภาพนั้นที่เป็นวงส้มๆ ดำๆ ตรงกลาง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเหตุการณ์อื่น ๆ อีกอย่างที่ NASA เคยสังเกตเห็นเมื่อปี 2014 มีดาวฤกษ์ดวงหนึ่งโคจรเข้าไปใกล้หลุมดำมวลมหาศาลมากเกินไป แล้วมันก็ถูกแรง tidal เนี่ยแหละค่ะ ฉีกกระชากดาวทั้งดวงออกเป็นชิ้น ๆ เลย เราเห็นผ่านกล้องโทรทรรศน์อวกาศเลยนะคะ อันนี้คือแสดงพลังของ spaghettification แบบเห็น ๆ เลย
ชัดเจนเลยครับ แสดงว่ามีหลักฐานจริง ๆ โอเค งั้นสรุปง่ายๆก็คือ เข้าใกล้หลุมดำเนี่ย เวลาจะเพี้ยน แรงโน้มถ่วงจะแรงสุดๆ ส่วนถ้าตกลงไปเลย ชะตากรรมก็ขึ้นกับขนาด ถ้าหลุมดำเล็กก็โดนยืดเป็นเส้นก่อนถึงขอบฟ้า แต่ถ้าเป็นหลุมดำยักษ์อาจจะข้ามขอบฟ้าไปได้แป๊บหนึ่งก่อนจะโดนทำลายอยู่ดี แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความเข้าใจในจักรวาลของเราบ้างครับ
มันชี้ให้เห็นถึงขีดจำกัดของความรู้เรานะคะ คือทฤษฎีสัมพัทธภาพเนี่ย อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นข้างนอก หรือตรงแถวๆขอบฟ้าเหตุการณ์ได้ค่อนข้างดี แต่พอไปถึงจุดศูนย์กลาง ที่เป็น singularity ความหนาแน่นเป็นอนันต์เนี่ย กฎฟิสิกส์แบบที่เราเข้าใจกันอยู่ทุกวันนี้ มันใช้ไม่ได้ผลแล้วค่ะ เหมือนมันพังทลายลงตรงนั้น
ใช้ไม่ได้ผล
ใช่ค่ะ มันคือพรมแดนความรู้ของเราจริง ๆ ส่วนแนวคิดอื่น ๆ อย่างเรื่องโพรงหนอน wormholes ที่แบบอาจจะเชื่อมไปจักรวาลอื่น หรือเชื่อมเวลาได้เนี่ย อันนั้นก็ยังอยู่ในขั้นทฤษฎีมาก ๆ ค่ะ ยังไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันเลย
น่าคิดต่อจริง ๆ นะครับว่า ถ้ากฎฟิสิกส์ปัจจุบันมันไปต่อไม่ได้ที่ใจกลางหลุมดำ บางทีมันอาจจะต้องมีฟิสิกส์แบบใหม่เลย หรือว่าต้องรวมทฤษฎีควอนตัมกับสัมพัทธภาพเข้าด้วยกันให้ได้ ถึงจะไขความลับดำมืดที่สุดของจักรวาลนี้ได้
นั่นแหละค่ะ คือความท้าทายใหญ่หลวงของวงการฟิสิกส์ยุคนี้เลย
เป็นเรื่องที่ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราคิดต่อได้อีกเยอะเลยนะครับเนี่ย